อ่ะหันหน้ามาแล้วเอาชอบไหม โอ้โห เท่เลยเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
<laughs>
ใคร
เล็ก เนี่ยจะจูว่าบี้เหรอ <laughs> ไป เอ๊ะตัวอะไรเห็นตัวอะไร
ลิง ไก่งวง มันกำลังออกไข่
จะอะไรนะเอาไปดูดิ
มันออกไข่
มันกำลังทำอะไร อย่าไปใกล้มันนะมันจิกนะ
มันออกไข่
มันกำลังเอาฟักไข่
ใช่
อะไรนะ
อยากเห็นไข่
ไข่มันหลบอยู่ไง
อันนี้แม่ของของมันเหรอ
หรอเออไปดูดิไป แต่อย่าไปใกล้นะ มันจิกนะมันกระโดดเดี๋ยวกระโดดตบเลยไปไปไป ไปหน้ามึงนู้นนู้น
ตบหน้าเลย
ไปไปดูปลาก่อนเหรอ ปลาก่อนเหรอ ไม่ได้พอไปไม่ได้ตกตกแน่เลยเราลงไปอาบน้ำใหม่เลยนะ เดินระวังด้วยนะโอ้ ต้นไม้สวยเลย
คุณดู
เนี่ยโอ้สวยเลย เดี๋ยวก่อนมาฝั่งนี้ก่อน
ปาก
โอ้สวยไหมนี่พาว
สวยมากป๊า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 แบบตรง
นี่เต็มเลย มันเป็นน้ำตก
พาไปดูแม่ถึงในรถถัง
มาแล้วนะ มีทางเดินเห็นไหม โอ้สวยเลย อะไรเห็นอะไร
ได้
อ่ารอน้องหน่อยสิ เนี่ยขามันสั้นเดินขาเนี่ยตามไม่ทันนะเนี่ย เออไหนไปดูดิมีอะไร ไปดูไปดู เฮ้ยต้นไม้อ่ะ มีอะไร นกแก้วเฮ้ยเฮ้ย มันทักทายไงมันอยากเข้ามา บอกพวกเองอย่าเข้ามา ใช่ไหมนกแก้วอะไรพารู้ป่ะ แก้วอะไร แก้วอะไร
แก้วอะไรอ่ะ
อ่า
แมวน้ำเลย
มันบอกเออพวกเองเออพวกเองเข้ามา
มัน มันร้องเหมือนแมวน้ำเลยอ่ะ
ไอ้พวกขี้ดื้ออย่าเข้ามาเออ เจออะไร
ทำไมตัวตรงนั้น เสียงนกแก้ว
ไอ้ตัวนี้ทำอะไรพอด
ตัวนี้มันนั่งทำอากินอาหาร
กินอาหารอยู่ เห็นไหมมันกินอะไร
กินอาหารตัวสีแดงไม่มีเหรอ
กินแอปเปิ้ลอยู่
มันนกอะไร
อ่ะดินกแก้วอะไร
ตรงไหนอ่ะอ่านตรงไหนอ่ะ
นกแก้วอีเคตัสอีเคตัส เออ รู้เรื่องไป
ป๊าป๊า
โอ้ นี่มันต้นไม้ใหญ่อะลงต้นไม้ใหญ่เลย อะไรนะ จะไปไหน อ่ะรออ้วนด้วย นี่น้ำตก โอ้ มีไอหมอกด้วย เขาไม่กลัวเหรอ ครับ ครับ เดี๋ยวให้พอสเดินเหรอพาน้องมาเดินด้วยพาพาน้องด้วยรอน้องด้วย ห้ามพาน้องตกน้ำนะ อ่าพาน้องด้วยจับมือน้องด้วย เดินดีๆนะ ค่อยๆเดินไป ไปค่อยๆฝึกเดินไป โอ้ยปลาเต็มเลย โอ้ ล่วงไปโดนปลากินแน่เลยเนี่ย โอ้ยตัวอ้วนเลยดูตัวอ้วนน่ะ กินเป็ดอ่ะ ไปดูไดโนเสาร์ไป ไปเลย ดูนู่นไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์ โอ้ยมันกำลังให้อาหารหรือเปล่า โอ้ยมันมองมันมองนะ นะ อุ้ย อ้าว มันกินอะไรครับ กินอะไร เออกินอะไร โอ้นะ อันนี้เป็นไร มันไม่ได้ดังขนาดนั้น อะไรนะ ไหน นี่เหรอ กระต่ายเหรอโอ้กระต่ายทำอะไรอยู่
กินอาหารนอน
กินอะไรอยู่
กินอาหารกินข้าว เคยดูกระต่ายแล้ว
เป็นไรนะพอเป็นไรนะ พอได้เข้าไปไหนพอดกลัวไดโนเสาร์เหรอ
กลัว ป๊าป๊าดู
กลัวเหรอ
มันชอบกินคนเหรอ
กลัว อ่ามันก็จะกินเด็กดื้อๆนั่นแหละ อ่ะดูอะไรกัน แพะ
แบะ เราจะไปถึงกันดาดาดาเราจะไปถึง
ตัวนี้มันกินพืช
คนแหลม
ตัวนี้มันกินพืชมันกินพืชนะ ใช่ไหมมันกินพืช อยู่ข้างใน ขยับได้ด้วยเห็นไหมนะมันงอคอได้ด้วยเห็นไหม <laughs> มันจะกินเด็กอะดิ
มันกล้ามใหญ่
ไปแล้วกลับแล้วโอ้